สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า เนื้องอกมดลูก มีขนาดสี่เซนถือว่าปกติไหมคะ มีวิธีการรักษาอย่างไรคะ ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะครับว่าคุณผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ทุกคนที่มีอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศหรือฮอร์โมนเอสโตรเจน อาจจะมากระตุ้นเนื้องอกมดลูก ซึ่งคุณผู้หญิงอาจจะมีแล้วไม่รู้ตัวนะครับ เราจะทราบได้ก็ต่อเมื่อไปตรวจอัลตราซาวด์ตรวจเช็คขนาดของมดลูก ถ้าขนาดมดลูกของเนื้องอกนั้นไม่ใหญ่ ถ้าขนาดของเนื้องอกมดลูกไม่ใหญ่ และก็ไม่ได้ทำให้เกิดอาการปวดประจำเดือนมาก ไม่ได้ทำให้ประจำเดือนออกมาก หรือออกนานผิดปกติ ไม่ได้กดด้านหน้าของกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะบ่อย ไม่ได้กด ท่อทวารหนักด้านหลังทำให้อุจจาระลำบาก ถ้าไม่มีอาการเหล่านี้ก็ถือว่าไม่อันตราย แต่ก็ไม่ปกตินะครับ สิ่งสำคัญของเนื้องอกมดลูกนอกเหนือจากขนาดแล้ว ดูที่ตำแหน่งของเนื้องอกมดลูกมีส่วนสำคัญครับ ถ้าเนื้องอกมดลูกมันงอกย้อยเข้ามาในโพรงมดลูก หรือดัน ผนังของโพรงมดลูกออกมา ก็จะทำให้ประจำเดือนออกมากแล้วก็ออกผิดปกติ อันนี้ถือว่าผิดปกติครับจำเป็นที่จะต้องการรักษา แต่ถ้าเนื้องอกของมดลูกนั้นอยู่ในฝังในกล้ามเนื้อมดลูก แล้วไม่ได้ทำให้ปวดประจำเดือนมาก หรือโผล่ออกมานอกผิวของมดลูก ซึ่งไม่ได้ทำให้เกิดอาการผิดปกติอย่างที่หมอได้กล่าวมาแล้ว ก็ไม่ผิดปกติครับ สรุปก็คือ ถ้ามีเนื้องอกมดลูกขนาดไม่ใหญ่ และถ้ามีอาการผิดปกติ เช่นปวดประจำเดือนมาก ประจำเดือนออกมากผิดปกติ ออกนานผิดปกติ หรือดันกระเพาะปัสสาวะทำให้มีปัสสาวะบ่อย หรือไปดันท่อทวารหนักด้านหลังทำให้มีการอุจจาระลำบาก ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ถือว่าผิดปกติ มีความจำเป็นที่จะต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัด เอาเฉพาะเนื้องอกออกมาอย่างเดียว หรือถ้าขนาดใหญ่มาก มีอาการผิดปกติมาก ก็อาจจำเป็นจะต้องตัดมดลูกออกมาทั้ง มดลูกเลยนะครับ สรุปก็คือในเคสนี้ อยากจะให้ไปปรึกษาคุณหมอสูอีกครั้งหนึ่งครับว่าตำแหน่ง ของเนื้องอกมดลูกนี้อยู่ตรงไหน มีอาการผิดปกติอย่างที่หมอได้กล่าวมาแล้วหรือเปล่า ถ้ามีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดก็จำเป็นที่จะต้องรักษานะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพคุณผู้หญิงทุกคนจากใจหมอย้งครับ